สวัสดีครับ ผมลุงเลินจิตอาสาพาเที่ยว ตลาดนัดคนเดินวันอาทิตย์ ที่นี่มีชื่อเสียงมายาวนานของจังหวัดเชียงใหม่ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นเดินจับจ่ายซื้อของกันเริ่มณข่วงประตูท่าแพ ดังในภาพที่เห็นไปตามถนนราชดำเนิน เป็นระยะทางคิดว่าเกือบหนึ่งกิโลเมตรถ้าเทียบกับถนนคนเดินวันเสาร์ที่ถนนวัวลายแล้ว ที่นี่ยาวกว่าสามเท่าตัวเลยทีเดียวมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวามือนี่ขนาดช่วงโลซีซั่นผู้คนยังมากมายถึงขนาดนี้เลยนะครับ เมื่อท่านเดินช้อปปิ้งซื้อของมาจนถึงสี่แยกกลางเวียง และที่สี่แยกกลางเวียงนี้ ท่านก็จะพบนักร้องศิลปินชื่อดัง วงไม้เมือง โดยคุณอ้อมรัตนัง ร้องเพลงปักหลักประจำที่นี่ ไหนๆมาเจอตัวจริงเสียงจริงแล้ว เรามาฟังเธอร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังหายเหนื่อยสักเพลงสองเพลงดีไหมครับ
เพลงปอปีกบางจากไม้เมืองนะเจ้าต้อนรับทุกท่านเลยนะเจ้าเข้าสู่ช่วงนี้เมื่อถึงตัดนี้ปะกันแน่นอน ไม้เมืองถนนคนเดินนะเจ้าอยากฟังเพลงอย่างขอได้เลยนะเจ้าขอขึ้นมาได้เลยเรื่อยๆนะเจ้าอยู่กันไปเรื่อยๆรอบละสามเพลงสี่เพลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะเจ้า อยู่กับงานเพลงในอัลบั้มชุดแรกๆของเฮา ใครที่มากับคู่รักนะเจ้าจับมือไว้ให้มั่นบ่อั้นหลง นักท่องเที่ยวประมาณหนึ่งแสนนิดๆนะเจ้าที่เดินกันอยู่นี้นะเจ้า อาจจับมือตัวเองละ หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนภัยผ่านใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ อยากพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันอันยาวไกล ขอ แต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง มาแอวหา โอ้ยอย่างกันตะกี้ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ อย่าพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ยินดีเจ้ายินดีนักๆเจ้าอย่าปล่อยมืออัลบั้มชุดแรกของวงเฮาไม้เมืองนะเจ้าขอบคุณที่บละบะคว้างกันมาแอลหากันตลอดเลยนะเจ้าสิบสี่ปีแล้วอยู่ตัดนี้นะเจ้า